ป๊าที่นอ้อขนโตกโตกแข้งขนาดเลยเสียงคนดังแห้งขนาดที่นอ้อ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามสาวเด้อพี่น้องแต่ว่าสีผ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบ่งบรรยากาศยามสาวเนาะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกไปพี่น้องปอดแบบตกแห้งๆแ,แต่ว่าอแต่ว่ามันหักตกบ้เพิงบปนไรพี่น้องเดี๋ยวสีผ้ามาเบ่งโอ้แห้งเลยนะ่าค้นทาา คนทางยุบบ้านพี่น้องขอย้อนว่าห้ากระตกเทือดเดียวแหละกระตกแบบตกโบเฮิงะนะตกแห้งแต่ว่าตกโบเฮิงพี่น้องทางกับประมาณนี้เด้อขย้ยขอ,ยอนจิบแบบว่าหอดหนะ้าฟ้นแทะแห้งสินักคนนี่ได้พี่น้อง<ป>บรรยากาศยามเสาร์เนาะเมื่อนีนปีใหม่สิาพาคพลพี่น้องไปสวนเลยเนาะพี่น้องไปสวนปีใหม่ สิพาไปขวดทวดินเนาะพ่ะว่าตอนนี้ก็หอดเวลาหอดเวลาขวดทวดินแล้วพี่น้องอีเมลว่ะมันแกแล้วไพ่ไพ่กับม,มันแกอะไรเนาะพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบแน่ใจแบบว่าอุ้ยปลาให้มันแกแกกูกนี่วะก็เลยแบบอยากลองเนาะพี่น้องอยากลองไปขวดมาลองตอมกินเบิ่งว่ามันพอดีละบอ เอ้ยเพื่อนสมเนาะอันนี้บอบบี้เพื่อนบอบบี้สมขานสมรักเพื่อนเทขานไปสวนกับผีสาวเนะพี่น้องพี่นุษสองคน ของมองก็เข้าเป็นวลาให้พินเป็นหน่อยเออมีหลอกมีหมากินแต่บาบลายเปิดสวนเปิดสวนเน่ยหมากับพินนนน้องพี่น,อน้องเอือยมาแต่ไทยสบายดีพี่น,อนนะ้องนหสบายดีค่นนนะนนใครเป็นบอ <laughs> อันนี้ย่อย่อไปทางขางก็ได้หนักมากเอื่อยเลยเราเอามาใส่เพราะว่าคนคนหมักเขาวสนวนหลยเราก็ได้เอาอันนี้มาใส่แล้วพอละก็ได้ข้าแบบเบาะตรงปเ,บเ,บเปิดแห้งก็ได้เปิดแล้วข้ามบ้าน คู่จอยโอยู่พี่น้องปีใหม่โบเดมาเกี่ยวหยาไปให้ขว้วอันนั้นมักเด่นมักเด่นแกซุกแล้วพี่น้องอยู่เพื่อนเท่ากันมีอะไรบักเด่นซุกเปล่าเอือกับเก็บเมื่อลายอยู่บักเด่นซัมสิกินหยาหยาคู่จอยหนี่ยโอเคแล้พี่น้องคู่จอยไปซีสเก็ดกันเลยแบบพี่ใหม่กับโบเดมาเกี่ยวอันนี้นะอยู่บักเด่น หญ่าอยูส่สวนเดี๋ยวขังในขังในับเคี้ยวเป็นไรพี่น้องหญ่เงาเงาลงมาสวนแล้วถึงแล้วบรรยากาศอยู่สวนเนาะพี่นอ <c oughs> ้องเมื่อคืนนี้ฝนตกเฮ็ดไห้ยแบบเอ,าาเออมันมันก็นเลยอากาศดีแต่บาหมอกฝุ่นพีเอ็มสองจุดหักกันยังมีอยู่เ <c oughs> ลยโหเพราะว่ามัน อันนี้พี่น้องมันตกะโบดลนนะถ้าตกแห้งๆแล้วก็ตกะคงเฮิรหาฝุ่นพีเอ็มนาสีแบบว่าโบมีอันนี้แบบว่ามันตกแห้งแต่ว่าตกะโบดนปอนใดเห็นะกันยังเ้องนี้ไปกันยังเป็นหมอกอยู่เนาะพี่น้องถ้าเป็นหนาพ้นแท้ๆหั่โบมี่ฝุ่นพีเอ็มห้องเนี้ไปมันก็สีแบบว่าสว่างเห็นภูเขาแบบชัดเจนแห่งพี่น้องมันทอนไหนตอนทอนไหนแล้วเอาแม่จะว่าต้นเอียงจ้าคี้ว่าว่าต้นเอียง

ต้นได้เนาะแก่ๆออต้นทวดินเป็นแบบนี้เนาะแมนแมนต้นทวดินเลือกต้นแก่ๆก,กใ็ให้ใหญ่โลกก่็เอาต้นนี้ก็ได้ในภูมิในให้ลกเลยโอ้ยหเฮลีด่ดูมันแาาม่นแมนหาขาว่ามันมันแก่เลยขอย,อย่างบามันบ<ม>่อยากแก่ไปไนก็นไงเออลกฮุบเอาเหงามันเดีก๋กวกลุ้บลุ้บเลยโอ้โหเฮลีพี่โอ้ยนี่ม,มา นี่ดิเออมีอะไรพี่น้องต้นต้นเถดินโอ้ยสิว่ามันนอกกระซางหรือปะหูได้ต้นเถดินหูได้ไหมแม่นขันไพ่ปู่ปู่หูแล้วพี่น้องมาต้นมันต้นเถรินต้นแบบนี้ว้าวแก่แล้วเปล่าอันเดียวห้าเอาลกซำเอาเพราเมื่อต้มกินเนาะแล้วก็ซุ้มอื่นก็ป้ายมันแก่ๆกันนี่ปีมันคือหลายแฉะไลยไปเลือกเอาต้นตัวใดมันเหลืองๆเนี่ยต้นมันใหญ่หรนี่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 ข้างหน้านี่ สีรั่งเดืองอยู่แม่นแมนมันคือทอนง่ายแท้ทอนง่ายมันมันเป็นดินทรายเด้ยนี่ก็ได้เอกยเอาซุมนี่ก็ได้คือแบบคือสิมีหัวลายเนี่ยนยี่นะตัวนี้ใหญ่นะแม่นแมนฮุบฮุบด๊ย ตอนใหญ่มันก็สิโลกอยากแน่อู้าวดีนี่โอ้ยมันบมดทันใหญ่กับนี่แม่เห็นว่ามันเห็นว่าเนี่ยชมนี้มันยังอ่อนอยู่นี่อออ่่่นนยูีมันก็สิแก่แต่แดงเงาอืมมันอันนี้จะตกลงที่ซื้ออีนี้จะตกลงที่ซเลยท้อนเลยงามปะงามเนาะ นี่นี่คางคางเนี่ยเจแถว์นะแมนเอาเล่ยเอาเลยแก่แหละน่าซีแก่แหละแหละ,ออะแต่ว่ามันก็นยังมีอันอ่อนออมันหนี่ยังอันอ่อนนึงแมนง่ายซ้ำโอ้ยเสียดายดี แต่ว่าค้องเพิ่นค่ะที่เอลาวัถั่ลนลบาบเราปลูกน้ำลังหฮาลวาลา่ะเราทอนกินเบิดทอนกินสีเบิดเลยลว่ะขังเดืในชีวิต <c oughs> มันดินต้นทวดินูตอบมามันเป็นต้นนี่อะไรอันไหนแถวแถวไปได้ก็ได้ผมว่าดินไม่นอนอ่ะเบิร์ัทน ปีนี่แล้วคอยปลูกบัวลายปีกายหันลายแล้วกัง,งามโอ้โหผีมันใหญ่เลยมัน,นกแก่เลมันแก่เลมันเป็นอะไรกีการ์แบบมันเป็นได้ไรเมื่อปีอ้ยมันคือเสีอยอะไรแถบมึงนู้และหจัจอกินมีนู้มีแมงและจอกิน เดี๋ยวทอนถั่วดินก่อนพี่น้งองใบมันกะเอาถิ่มกระได้ด้วยว่าใบให้งัวกินควายกินมนีแล้วพี่น้องว้าวงามเนาะงามอีดีว่ะนี่เขาจะ่มามันแก่เนาะ ต้องเหลือต้อนที่มันเขียวๆยันยัพี่น้องแบบเคี้ยวๆจนกลายแบบเขี้ยวเข็มันไดไหนพี่น,อนอ้องทันเคี้ยวหยดตองอ่อนมันก็สีแบบยังอ่อนอยู่เด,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 ดี๋ยวเอาต้นนี้ก็ได้ แน่จักหน่อยแต่เย็นความเดือดเดือดสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีเนี่ยให่แดดเติมมือขึ้นอี่ฝนตกกันยังแบบเศร้าหอนแน่พี่น้องมีความซุ่มเย็นแน่โตกะแห้งดีเด้อโต๊แหงแต่ว่าตกแบบโบนโฮเนาะนาซิตกซีโดนโดนแน่พี่น้องตกดนโดนแน่ให้มันแบบว่าซุ่มๆกว่านี้แน่เวลาคนโต๊ะแห้งจะคุ้นแล้เนี่ย ย้อนพ่นตกแห้งและฝุ่นพีเอ็มกันยังอย่างสิจ้าแดดแดดได้อยู่เทเดี๋ยวสิล่องเอาไปต้มเบิ่งพี่น้องแก่พอดีกินนี่นี่ไน่อยู่วะเออเนี่ยมันกะมีอยู่โต๊ะ่ต๊ะแก่เหมือนกัน ดีเสบได้ทำนีน้เนาะแด็ตัวไดนเก๊ๆข่อยว่าสีป้าใบเห็ดแน่นทำจากหน่อยบางบีบางปีกายเลือดเลือกไว้ประมาณกระปุกนึงกระปุกบบบใหญ่แต่เลือกซีสีใบเห็ดแนว่วนะเล,เล็ปอกละม่ามาเดี๋ยวเราโมหุเราไปขัวานจนมืดตัวสีเอาใบเห็ดแนวนะ่วก็เลยแบบก็เลยมันมีแนวปุบโบราณกันเลบยบ ดินอยู่บ่อเน,นี่มันเป็นดินทรายเดียวเลยเง่ามักสดกินได้ปีหนึงเท่าซื้อกินใมบ้างส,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 สิบบาทสำนสมนว่าสิบบาทสาสิบ,บาท๊าดสิบ,บาทกะหาพันโอ้ก็าคายเอาลำเอารวยแท้บางที่นกเก็ไปทางนมีมหมฮะ เล่นถามันลายอยู่ยูเฮ่นกับยเ่ใหญ่เราเก็บเมื่อมาเบิรงอันนี้เธอดินเธอดินโมเมนต์ปลาล่องลกเบิรงแม่ตันหนึ่งเอาไหมอย่าลกตัวน,นั้นมันมันปลุกน้ำรังที่มันตายหรือเปล่าหนี่โดนมาลกพุ่มนี่เบิ่งหาพุ่มเรื่องเดือนตัวนะ ตายเจ้ามันเป็นอย่างมันบวมนะบ้าดูแบบนี s right. <S ้เจ้าเออต้วตุ่มเรื่องเดืองแหละลองลมาบ้างแห้งมันต้องใส่แห้งบวมเป็นมัดเลยสิเซ็ตแบบงี้อันเอออันเดียวก็พอด เคยรูปด like ูกันยิ่งในรูเอี๋ยลุ้นเราบ่เคยเราบ่กห um ูว่าต้นอีหยังสับมันคือต้นดอกไม้ใบคิ้วๆหน่ะไหมอจักบ่กที่ห้าใส่แกงหนอเออต้นอีหยังที่มันเป็นคือกันนี่แหละที่มันออกคิ้วๆหน่ะไหมเทศได้หรบ่สที่ห้าใส่แกงหนอใหม่เห็นบอสแกงหนอใหม่ก็มีแต่ต้นอันนี้ได้แล้วบอที่มันคือกันนะบอสเออนั่นแหละต้นคิ้วๆหน่ะจะคืออียางแหละคือเนาะคือกันนคือกุ๊กเนี่ย เป็นต้นหยาเหมือนเออห้าแต่ว่าเขาจะเอาไปมันมาแกงลงไมไปมันจะไปให้วหม่แกหมดเอาไปแล้วใส่หาเอาาเบบตนี้ยมากันีติดแต่หนึ่งเดวดีจ้าบอมาเห็มันติวใหญ่นินึ่าบอตอดานว่าท่านแก่มันปลูกน้ำดังเลยข้าปลูกก่อนแต่ตัวมันเป็นแถว ตแท่งนี่ฟูก่อนแล้วก็ต้นนั้นฟูกที่รังแล้วก็ต้นนั้นก็บกที่รัดิ้มหน้าเลยบ่อยกินซื้อเกินไปแกกินน้ำกันแถะมาตุ๊กพวกกูกูไม้ยมกินพวกอะมันบพอกันแมนมมันบอกพอกันเออมาบอกกเพ่ตัวเก็บเมื่อกหมันมเก้กินอยู่บ่กินอยู่บ่เก็บอะไรตัวแ แล้วก็โพดกับโคอยลลยเป็นไรพี่น้องป่นว่าเดี๋ยวบจำเลยพอแล้วล่ดีมันดึงไหมดึงสักกันะบายดีเด้อพี่น้องมันยังอยู่อะเ็นายอคายู่เสพนะในใจนะบอบพินตซืมาให้อีบัคกำหนึ่งสิบาทนอนีนมแดงกัประมาณ่ำเนี่ยราอยหนึ่งนะเตียเนาะ้อยนึงะเออตวนังอนอ ยางลงไปล้มาเบิดค่ะปะมาเบริรดเกาะจะกินเห <laughs> <laughs> มือนกินคดแค่์มุอแดงหยุดอุ้ยมื่นนี่ขั้นไปแย่คือบุนดแดงนี่บอกเลยว่าบรรยากาศเลยเลือ้อมโนเลดเป็นไงแบบว่ามันพ้นตกใหม่มันสูงก่ขี้หลอดเดือดจ่อยเดือดจ่อย,อยไปไปนะเด้อ <laughs> มังคลิปนี้มาเลยยังรถได้ร้านหมื่นเนี่ยถนะาบ่ามีเดือดจ่อยนี่แบบ งแง่บุได้เด้อยค่ะโมแดงมันต้องคนจิตใจมากอันนี้ได้พี่น้องมันจึงแง่ได้มันโมเมนต์คองง่ายๆได้โอ้ไปหน่อยแล้วเอาไป่ันหน่อยเออแเอาก็แบบค่บโมแดงหันมองไรที่มันง่ายๆเห็นบอกขอให้เกิดจอยแง่แบบมองไรที่มันแบบว่ามันขึ้นต้นไม้แง่คอยแง่เองขืนขืนฮะหักเพื่อสิได้ขึ้นหักข้าน่าเมื่อยขอก็เปลี่ยนกันก็น่าหักแต่เกิดจอยหันเราใจมากอันนี well ้พี่น้องผู้จอยคอยขืนขไปกิน ขั้นเดือรุนไปในขยันบ่กินเนี่ยน่อสิดจราวาสตรจริงอ่ะสิเดหาิดหามอ้ยไปนั่งบไหรเ่โอ้ยกูบนอะไกูนสกูกินนูกกกินอกแม่แม่หาเงินส้อกินดีกว่าถ้ากูได้กเคยแงี่ตะกี้คนก็ขิดแล้วโอ้ยเขาเจ้าคือคล้ายแพงแท้เป็เองน้อจังหูเนอแมพเ้าแง่บ่อยน้าจัหัเมันกระยาเปิดยูเดอเปิสิ่ดงเงินสิบบาทสอบบาทเท่านั้น เงี้ยเี้ยเผยซะมากก็เนาเง้งเยราวแต่มงมที่พ่เียสลน์อดาวพัด่าแม่สาวพัด่ก็มือนะะสาวพัดในก่อยเธอนึงพี่น้องในสวยนึ่งไลเ้ยนี่าดอยนึงมพก่อยก้าขบ้ายุท่ยวบวบ้าส่อดอยคนะแบกเป็นยุทยเห็น โอ้ยขันเป็นอยู่แถวฝั่อื่นนะฮะยังไ,ไ<ห>ลยเขาขาย,ย 10, ถยั่วอ่ะซิปพัดถั่วอ่ะแบบใหญ่ๆนะเขาจะขายแถวบา้านเฮานี่ยดขาขายบ้าเพลิ่งถาไปเทียบเซกับอยู่ฝั่งไทยันถือมันถือถไทยคลิปย้ำเลยเอฟซีคอมเมนต์ว่าป๊อดสัตว์ไข่หมูดแดงเขาะสื่อเนาะอ,อยู่ฝั่งแลาวจนคนอุตส่าห์ออนน,นะคนอยากมาซื้อแต่มาสำรบเฮาเากะมันคล้องหาได้เองค่ะพี่น้องบางทีก็ขาซื้อว่ามันแข็งแต่ว่าก็เห็นใจ คนที่เป็นแย่นะเพื่อเพือเบา่อเ่เพื่อเื่อื่อเ,เือ่เพย่ย่อแล้่อ็ือเพือื่อเพืเพื่อเ่เอากำนน่อ,อเ,เอนน่อเาอเือเพเอ บรรยากาศแบบดีแฮงพี่น้องมีความสุ่มแต่ถ้าเป็นหนาฝนกับสีมีความเคี้ยวแหลวกับน้ำเซียไหลายไหนฟิลอีกฟิลหนึ่งมีทาเนี่บอน้ำเซียไซเนาะไซแหลวกันยิงอันนี้อู้สอนปลาแก่อบบอเอ้ยเป็นตาได้ขนาด แก่กวาดย่ามนี่ย่ามนี่เขาเขาสอนอยู่กับพ่อได้กินแต่ว่ามันยังโตหน่อยอยู่ได้ยังแต่กีได้ดีเดี๋ยวนี้ซ้ำนี่ปลายังมาทันไหนไหนน้ำมาทันได้คนสอนเป็นตัอย่างม้านเด่นนามเนาะ น้ำแบบนิ่งแห้งพี่น้องนิ่งแล้วก็ใสแห้งแล้วก็อยู่นน้ำเซะเข้าโบมีแขเด้อพี่เนาะอ้าวโบมี่ได้คอยว่านี่ได้่ามีบ่คือโบเคยได้ยินแขกินอันนั้นอันนี้จะคืออแขแขค่ะอยู่นน้ำแบบนี้โบไาณแขมตรงอยู่นน้ำอีกแบบนึงอยู่ห้องแบบอยุ้ยไทย ยิวไปบมดแล้วบอกดางให้สะอาดอย่าเข้าเมื่อเข้ากัดตมเลยป้าพี่น้องบรรยากาศดีๆแล้วก็สร็จเลยจบคลิปไปเพียงสนีเดอพี่น้องเดี๋ยวเอาหมากักถั่วดินมาต้มกินก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่พี่น้องคลิปนะ้พคนะ่ะบายสำรับคลิปน,นี bye ้ก็บายบาย